โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านเลยนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena เหมือนเดิมสำหรับวันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆไปดูโคตรอภิมหา top สิบ ของเซิร์ฟไทยนะครับเพราะว่าเซิร์ฟไทยนี่แม่งแข่งกันโหดมากนะครับไม่รู้ว่าแบบเดือดมาจากไหนกันนี่โอ้โหตัวละครแม่งแบบ up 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 กันห้าดาวกันแทบจะทุกคนเลยแล้วก็เดี๋ยวผมพามาดู meta ก่อนจะเปลี่ยน meta เลยกันเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่สิบห้าธันวาใช่ไหมแล้วก็วันที่สิบเก้าเนี่ยน่าจะมีตัวละครซีซั่นสองเข้ามาใหม่แล้วก็น่าจะเป็นการเปลี่ยน meta ใหม่ไปเลยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมก่อนที่จะจากลากันเดี๋ยวเรามาดู top สิบแล้วก็ไล่ลงไปดูเรื่อยๆแล้วกันว่าวิเคราะห์ด้วยว่าเอ๊ะเขาใช้ตัวนี้ทำอะไรในการเล่นแบบไหนอะไรประมาณนี้นะก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครนะครับหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมากว่าสามปีแล้วก็ร้านของเขารับเติมทั้ง Black Clover M Free Fire อาร์ วี และรวมไปถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับแล้วก็เผื่อใครนะครับแบบว่าหากลุ่ม Black Clover M อยู่อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายแลกเปลี่ยนบารา Family สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันครับโอเคมา อันดับแรกนะครับที่หนึ่งเนี่ยนะครับอ๋อเรียกได้ว่าแบบตึงอยู่เหมือนกันลิสไลอานะครับแล้วก็ตัวของวันชอตแล้วก็วิลเลียมหรือว่าหัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณนั่นเองหลักๆลิสเนี่ยไม่ได้เป็นตัว key หลัก meta เนี้ยเอาลิสมาคู่กับไลอาเพื่อใช้ skill ประสานเท่านั้นไลอาคือตัว core หลักจริงๆเพราะฉะนั้นเขาจะจับลิสแล้วก็ไลอามายืนคู่กันเพื่ออะไรเพื่อให้ตัวละครวิลเลียมและก็วันชอตในการ buff อ่าวันช็อตเนี่ย skill โจมตีธรรมดาเนี่ยเป็นการเพิ่มความเร็วให้ทั้งทีม skill สองเป็นการ buff เพิ่มพลังโจมตีเวทให้ทั้งทีมแล้วมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้พันธมิตรไม่ได้รับอ่าเรียกได้ว่าเป็น buff สถานะลดความเร็วทั้งหมดคือไม่ได้รับเลยวิลเลียม skill สองเป็นการ buff เพิ่มพลังโจมตีให้พันธมิตรหนึ่งคน damage แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ บวกกับความเร็วห้าอ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะผมจำไม่ได้ประมาณนั้นแล้วก็มีโอกาสเพิ่มอ่า damage สูงสุดด้วยแล้วก็ skill สองเนี่ยเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยได้รับ damage น้อยลงแล้วก็แถมพลังอ่าพันธมิตรที่พลังโจมตีเยอะสุดของเราเนี่ยจะได้ counter attack เพราะฉะนั้นเอาวิลเลียมมา buff damage เอาตัวของวันช็อตมา buff เพื่อให้ตัวของไลอาเนี่ยมี buff counter attack แถมไลอาเนี่ยยิ่งมี buff เยอะ skill เขายิ่งแรงขึ้นจาก ultimate ที่โจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามี buff หนึ่ง buff จะโจมตีแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถมถ้าเขามีสอง buff จะการโจมตีเนี่ยจะเป็นสองครั้งก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งครั้งแถมทุกๆ buff หนึ่ง buff บวก damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ ultimate แถม skill ธรรมดาเนี่ยเป็นการโจมตีทั้งทีมด้วยนะครับมีตัวของ buff หนึ่ง buff จะโจมตีอีกรอบหนึ่งจาก damage ตอนแรก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีอีกหนึ่งครั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ skill สองเป็นการโจมตีแล้วก็ขโมย buff อีกฝ่ายมาได้ถ้ามีการ์ด skill จะเป็นการล้าง buff อีกฝ่ายเลยสอง buff แล้วก็ขโมย buff อีกฝ่ายสอง buff แล้วก็ตัวของตัวไอ้ลิสเนี่ย หลักๆเอามาแค่ใช้ skill ประสาน skill ประสานของลิสกับไลอาเป็นการโจมตีใส่ศัตรูทั้งทีม สร้าง damage ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของทั้งสองคนนั้นรวมกันเป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์อีกคนนึงเนี่ยขโมย buff อ่าอีกคนนึงเนี่ยเป็นการไม่สนใจพลังป้องกัน แถมยังเพิ่มพลังโจมตีเวทให้พันธมิตรอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์หลักๆเนี่ย skill ปั้งเดียวคือเกือบหายทั้งทีมแล้วนะครับนะแล้วก็ทีมนี้อ่ะก็คือไลอากับลิสเนี่ยเอามาคู่กันอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ตัวของอ่าลิวเนี่ยลิวเนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้ skill สองเนี่ย skill ใส่ศัตรูทั้งทีม มีโอกาสลดพลังป้องกันอีกฝ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์แม่งเยอะมาก แถม skill ultimate เนี่ยเป็นการโจมตีอีกฝ่าย แถมยังทำให้อีกฝ่ายได้รับ damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แน่นอน แถมมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะ stun ศัตรูทุกตัวละคร สี่สิบเปอร์เซ็นต์นาน หนึ่ง turn แล้วก็ตัวของอ่ามิโมซาร่าง เอส เอ็น อาร์ เนี่ยเอามาเพิ่มเกราะ เอามาฟื้นคืนชีพ เอามา buff ป้องกันอะไรประมาณนี้ เป็นตัวละครตัวเดียวในเกมที่ปัจจุบันมีการชุบชีวิตแค่ตัวเดียวเลยในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ทีมที่สามเนี่ยนะครับก็คือเอาตัวของอ่าวันช็อตไลอาลิสเอามาคู่กันใช่ไหมแต่เขาเอาตัวของฟินลันมาแทนตัวของอ่าวิลเลียม เพราะอะไร เพราะว่าฟินลันเนี่ยบวกความเร็วเคลื่อนที่ แล้วก็บวกอัตรา critical แถมยังล้าง buff ได้โดยใช้ ulti skill สองเป็นการเพิ่มพลังโจมตีแถมยังเพิ่มพลังโจมตีสูงสุดให้เขาด้วยอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอามาเป็น buff damage เลย แล้วก็บวกความเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของอ่าฟินลันเนี่ยจะเพิ่มความเร็วให้ทั้งทีมได้บวกอัตรา crit ทั้งทีม เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังโจมตีสูงสุดให้ทั้งทีมได้อะไรประมาณนั้น ก็เป็นการ buff ให้อะไรอาร์มันเก่งนั่นแหละนะครับ meta นี้ แล้วก็ทีมนี้อ่ะก็เหมือนกันกับทีมแรกเลยนะครับ แล้วก็ทีมนี้ก็เหมือนกันกับทีมที่ สอง แต่ว่าเปลี่ยนแค่วันช็อตเป็นตัวของอ่าตัวอ่าฟินลันแค่นั้นเอง ก็ฟินลันก็บวกพลังโจมตี บวกพลังโจมตีสูงสุดใช่ไหมบวก buff ความเร็ว แล้วก็บวกล้างสถานะ buff ได้บวกอัตรา critical ได้อะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเอามาล้าง buff ก็ได้ เอามาคู่กับตัวของมิโมซ่าเนี่ย ถ้ามิโมซ่ามีการ์ด skill ของเขาเนี่ย skill สองจะสามารถล้าง buff อีกฝ่ายได้เหมือนกันไอ้ล้างล้าง debuff พูดผิด ตัวของอ่าตัวของอ่าฟินลันกับตัวมิโมซ่าเนี่ยสามารถล้าง debuff ของทีมเราได้ประมาณนั้น แล้วก็ทีมที่ หก กับทีมที่ เจ็ด เนี่ยก็เหมือนกันนะไอเนี้ยนะทีมที่ เจ็ด เนี่ยก็เป็นทีม meta ที่ผมพูดไปแล้ว แต่ว่าทีมที่ หก เนี่ยนะครับก็เล่นมาเป็นทีม meta เซิร์ฟเก่าไอ meta เก่าเลยก็คือตัวของอ่าไอตัว มาร์โลตัสอ่ายามิร่างแดงนะขอย้ำร่างแดง แล้วก็มิโมซ่าเนี่ยครับมิโมซ่าเอามาล้าง buff เอามาเพิ่มเกราะ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์เอามาฟื้นคืนชีพอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ฮิวเลือดแรงด้วย ตัวของยามิเนี่ยนะครับเป็นตัวโจมตีธรรมดาอย่างเดียวเลย โจมตีธรรมดาก็ฆ่าทั้งทีมตาย ultimate เนี่ยถ้าเราโจมตีใส่ศัตรูที่ติด เอ่อตัวของเลือดไหลเนี่ยนะครับถ้าจำไม่ผิดมันจะแรงขึ้นหรือว่า stun วะมันจะมี skill หนึ่งเนี่ยโจมตี stun แล้วก็อีกอีก skill หนึ่งเนี่ยโจมตีแรงขึ้น ยามิแดงนะครับ skill สอง
おう、バカ野郎ども、元気？
อ่า skill สองเนี่ยถ้าโจมตีติดศัตรูที่ติดเลือดไหลจะ stun skill ultimate เนี่ยถ้าโจมตีอ๋อ skill ultimate เนี่ยก็คือบวก buff อัตรา critical สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็โจมตีมีโอกาสติดเลือดไหลใส่ศัตรูประมาณนั้นนะครับก็เล่นมาเป็น meta ของ meta เก่าเลยอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ตัวของโลตัสตีธรรมดาลดความเร็วใส่ศัตรูทั้งทีมใช่ไหม ultimate ทำให้ฝ่ายได้รับ damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แถมยังมีโอกาสที่จะลดความเร็วเคลื่อนที่อีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับประมาณนี้นะแล้วก็ตัวของมาร์สเนี่ยมาร์สเนี่ยโจมตีธรรมดายั่วยุ skill สอง stun ใช่ไหม skill ภาษาเนี่ยเป็นการที่มีโอกาสที่จะ stun ศัตรูทั้งทีม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้เนาะแล้วก็ทีม แปด ก็เหมือนกันครับนี่เหมือนเดิมเลย ทีม เก้า ก็เหมือนเดิมครับเห็นไหมมันจะเป็น meta นี้กันหมดเลยทีม สิบ ก็เป็นเหมือนเดิมเห็นไหมอ่าเปลี่ยนแค่ตัวของเอาลิสออกแล้วก็เอาเป็นตัวของมาร์ชเข้ามาแทนผมว่าทีมนี้ก็เล่นได้นะดีเหมือนกันนะครับแล้วก็เอาตัวของวิลเลียมแล้วก็ตัวของมิโมซ่าเนี่ยเข้ามาแทนนะครับก็คือเปลี่ยนเป็นสายแท้งด้วย buff damage แล้วก็ฟื้นฟูเลือดด้วยไม่ได้แบบเป็นสายเร็วเป็นสายยืนนะครับอ่าถ้าเป็นสายเร็วเนี่ยก็จะเป็นเล่นทีมนี้ ปิด job เร็วเป็นทีมนี้ อันนี้เป็นสายยืนนะประมาณนี้หลักๆก็คือแต่ละตัวละครเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้อ่าทีม สิบเอ็ดเนี่ยน่าสนใจนะครับเขาทำลาเดสเอามารอโนเอลแน่เลยอ่าลาเดสนะครับลาเดสเป็นตัวละครที่โจมตีเนี่ยทำให้ฝ่ายติดพิษได้ แล้วก็ skill เนี่ยนะครับ ultimate เนี่ยทำให้เราเนี่ยสร้างโล่ barrier ครอบทั้งทีมจากพลังโจมตีเวทของเขา หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์แถมถ้าเรายังมี barrier ได้รับ damage น้อยลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แถมยังไม่ได้รับสถานะผิดปกติอะไรทั้งสิ้นเลยอ่าประมาณนี้เอามาใช้คู่กันก็คือเป็น buff damage แล้วก็อันนี้ก็เอามาเล่นเป็นสายเกราะสองคนเลยก็คือยืนแท้งคนหนึ่ง buff เกราะ คนหนึ่ง stun คนหนึ่งตี คนหนึ่ง heal อะไรประมาณนี้นะ ก็ meta จะเป็นประมาณนี้นะครับก็หลักๆ คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก่อนที่จะ reset ในส่วนตัวของแบบว่าเปลี่ยนผ่าน meta แล้วกัน เพราะว่า สิบเก้าธันวาเนี่ยโนเอลโกดชามี่ชุดว่ายน้ำจะเข้ามาแล้วใช่ไหม meta มันก็จะเปลี่ยนใหม่ ส่วนตัวคิดว่า meta น่าจะเป็นตัวของอ่าถ้าเป็นไปได้นะ มันแล้วแต่ใครจะได้เป็นทีมไหนนะ ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเป็น meta ของซีซั่นสองก็จะเป็นโนเอล ชามี่ โกดชุดว่ายน้ำแล้วก็ลาเดสทีมนี้น่าจะดีสุดนะครับ แล้วก็จะมีทีมอีกทีมหนึ่งที่อาจจะเป็นเน้นบวกความเร็วไปเลยก็คือโนเอลอ่าหัวหน้าหน่วยวิลเลียม หรือไม่ใช่วิลเลียมก็ได้นะ ไม่ใช่วิลเลียมก็ได้ ไปเปลี่ยนตัวอื่นก็ได้นะครับโนเอลวันช็อตนะครับ แล้วก็ตัวของอ่าฟิลลันนะครับ แล้วก็วิลเลียม หรือไม่ก็เล่นเป็นสาย damage ไปเลยก็ได้ก็คือโนเอล ชามี่ ชามี่เอามาใช้ skill ประสานบวกกับโนเอลทำให้โนเอลได้รับ damage เวทเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คือพร้อมฟื้นฟู เอส พี แล้วก็ตัวของแซลลี่แซลลี่เนี่ยบวกพลังโจมตีเวท แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์แซลลี่นะแซลลี่นี่ครับ แล้วก็ทำให้เราได้รับอัตรา critical อัตรา cri damage อะไรประมาณนี้ แล้วก็บวกทั้งพลังโจมตีพลังโจมตีเวทอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอามาคู่กับตัวของโกดโกดเนี่ยก็บวกพลังโจมตีบวกอัตรา cri cri damage สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้ถาวรก็หลักๆ คือมันจะมีการเปลี่ยน meta ไปประมาณนี้ เดี๋ยวผมค่อยมาทำคลิปอะไรอีกทีหนึ่งแล้วกันนะตอนที่มันเข้ามาแล้วเนาะก็หลักๆคือจากประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ผมต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ